สำหรับเรื่องเกี่ยวกับอาเซียนวันนี้นะครับเป็นต้นแบบการเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี ของจังหวัดอุบลราชธานีเราที่วันก่อนเราได้คุยกับท่านผอ.นะครับในวันจันทร์ก่อนวันนี้มีคลิปพิเศษมาเปิดให้ได้ชมกันนะครับเราจะไปฟังนะครับสำหรับช่วงอาเซียนวันนี้กับคลิปต้นแบบการเตรียมความพร้อมสู่อาเซียนของจังหวัดอุบลราชธานีเชิญครับ
ครับ
การประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดต้นแบบสู่การเตรียมความพร้อมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือ สสค ร่วมกับมูลนิธิร่มฉัตร เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงเรียนเทศบาล สอง พิบูลวิทยาคาร จังหวัดอุบลราชธานีในรูปแบบศูนย์ศึกษาอาเซียนภาคอีสาน ได้รับเกียรติจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง อาทิ นายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายอำเภอพิบูลมังสาหาร นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร ภาคการศึกษาและภาคชุมชนเข้าร่วมซึ่งทุกฝ่ายต่างเห็นตรงกันว่า ภาษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในการสื่อสารทำความเข้าใจและติดต่อธุรกิจ โดยเฉพาะภาษาเพื่อนบ้านที่ใช้สื่อสารระหว่างประชาชนท้องถิ่น ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องปูทางวางรากฐานด้านการศึกษาภาษาให้กับชุมชน ท้องถิ่นและเยาวชน ที่มีรอยต่อเชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นลำดับแรกเนื่องจากเป็นภาษาที่ใช้ได้จริง และมีความจำเป็นในชีวิตประจำวัน จังหวัดอุบลราชธานี มีความพิเศษตรงที่มีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านสองประเทศ คือลาวและกัมพูชา ที่ผ่านมาจึงเกิดความร่วมมือระหว่างกันมากมาย ทั้งในส่วนของภาครัฐและภาคประชาชน ทั้งการติดต่อซื้อขายสินค้า การจ้างแรงงานต่างประเทศ และการท่องเที่ยวเป็นต้นจึงทำให้จังหวัดได้รับการคัดเลือกเป็นจังหวัดต้นแบบอาเซียน เพราะเป็นประตูของภาคอีสาน เป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อกับประเทศในอาเซียน ทั้งลาว กัมพูชา และเวียดนาม ดังนั้น การนำรูปแบบบวรโมเดล หรือบ้านวัดโรงเรียนมาใช้เปิดโอกาสให้คนในชุมชนได้นำจุดเด่นของแต่ละพื้นที่กำหนดรูปแบบการศึกษาภาษาเพื่อนบ้านให้เหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการและการใช้งานจะเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับท้องถิ่นมากที่สุด พระธรรมภาวนาวิกรมประธานมูลนิธิร่มฉัตรมองว่าที่ผ่านมาประเทศไทยมีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษมากว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ไม่ประสบความสำเร็จจึงควรศึกษาภาษาเพื่อนบ้านที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันควบคู่ไปด้วย เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการติดต่อสื่อสารและการทำธุรกิจร่วมกันของประชาชน และขณะนี้พบว่าหลายหน่วยงานตื่นตัวเตรียมความพร้อมรับอาเซียน แต่ยังอยู่ในรูปแบบต่างคนต่างทำ จึงต้องบูรณาการการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยยึดรูปแบบ บวรโมเดล ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานี จุดแข็งคือมีวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงผูกพันกับลาว สามารถสื่อสารอย่างเป็นวิถีชีวิตหากวางแผนระยะยาวเชื่อมต่อกับกัมพูชาและเวียดนาม จะถือเป็นจังหวัดธุรกิจสำคัญในภูมิภาค ดังนั้น สถานศึกษาควรฝึกภาษาเพื่อนบ้านให้กับเยาวชนและคนในชุมชน เพื่อใช้ด้านการติดต่อสื่อสารและการค้าการลงทุน
ถ้าเราพูดภาษาเพื่อนบ้านได้แล้วเราเจกันเนี่ยเจรจากันเนี่ย ความเป็นมิตร ความ เป็นเพื่อน มันจะสามารถเข้าใจและเข้าถึงกันได้รวดเร็วดีกว่าใช่ไหมปัญหาอุปสรรคมันจะหมดไปนะเนี่ยทางการเมือง ก็จำเป็นต้องใช้ภาษาเพื่อนบ้าน ค้าขายกันจำเป็นไหมต้องใช้ภาษาเพื่อนบ้าน โอ้โหจำเป็นมากเลยนะ ราคาจะถูกหรือจะราคาจะแพงนี่นะถ้าพูดภาษาเพื่อนบ้านนี่ต่อกันได้ราคาลดลงนะจริงไหม จริงนะอันนี้อาตมาก็เชื่อจริงเพราะอาตมาอยู่วัดไตรมิตรเนี่ยคนจีนรอบวัด แรกๆไปซื้อของพูดภาษาไทย โอ้ไม่ลดเลย แต่พอไปพูดภาษาแต้จิวนังคือคนภาษาจีนเราเนี่ยนะ ได้ลดด้วยได้แถมด้วย เนี่ย ท่าน การเข้าใจเข้าถึงและจะพัฒนาเนี่ย ไม่ต้องไปไกลแล้วนะเอาภาษาพื้นบ้าน
การคัดเลือกให้อุบลราชธานีเป็นจังหวัดต้นแบบในการเข้าสู่อาเซียน ทำให้จังหวัดมีความตื่นตัว เริ่มจากชุมชนที่ส่งเสริมความรู้เรื่องอาเซียน และสอนภาษาประเทศเพื่อนบ้าน โดยนำรูปแบบบวรโมเดลมาใช้ โดยอาศัยจุดแข็งจังหวัดที่มีวัดมากเป็นลำดับสองของประเทศ ซึ่งนอกจากจะทำให้ประชาชนของทั้งสองประเทศ สื่อสารกันเข้าใจแล้ว ยังทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในระดับท้องถิ่นด้วย แม้ที่ผ่านมาจะมีประชาชนบางส่วนสามารถสื่อสารภาษาเพื่อนบ้านได้บ้าง แต่ถือว่ายังไม่เพียงพอหากจะนำไปใช้งานให้ประสบผลสำเร็จจริง
แล้วในเรื่องของ ที่ตั้งในเรื่องการคมนาคมเนี่ยนะครับในการติดต่อกับประเทศลาว กับประเทศกัมพูชานั้นปัจจุบันนี้สะดวกมาก นะครับแล้วอุบลราชธานีนั้นในการติดต่อกับประเทศลาวนั้นเราเรามีภาษาคล้ายคลึงกัน สามารถที่จะติดต่อทำมาค้าขายนะครับพูดกันได้ วันนี้ก็ถือที่นำร่องก็คืออำเภอพิบูลมังสาหาร นะครับที่จะพัฒนาไปในทุกบ้านทุกตำบลในจังหวัดอุบลราชธานี นะครับในการที่จะเตรียมความพร้อมของชุมชนของนักเรียนเรา ครับและอีกประการหนึ่งนั้นนะครับเป็นจุดแข็งของอุบลราชธานีก็คือนะครับที่อุบลราชธานีเรามีวัดเป็นจำนวนมาก เป็นอันดับสองของประเทศไทยรองจากจังหวัดนครราชสีมา นะครับตรงนี้ถ้าคณะสงฆ์ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับภาคราชการนะครับทุกภาคส่วนแล้วนะครับผมเชื่อมั่นว่าในเวลาอีกประมาณสองปีที่จะเข้าประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าถึงเวลานั้นจังหวัดอุบลราชธานีเราจะมีความพร้อมในการที่จะติดต่อทำมาค้าขายในเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมกับอาเซียนเป็นอย่างดีครับ
และ ที่ผ่านมานั้น เราได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการสอนภาษา แล้วก็กำลังจะเตรียมความพร้อมในเรื่องของการสอนภาษายวน ส่วนภาษาลาวนั้นไม่จำเป็นต้องพูดถึง เพราะว่าเป็นภาษาท้องถิ่นของพวกเราอยู่แล้ว แล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารท้องถิ่นดังที่กล่าวมานั้น ผม ต้องพัฒนาในเรื่องของรายได้ของพี่น้องประชาชน ในการพัฒนารายได้ของพี่น้องประชาชนนั้น ด้านประชาชนนั้นต้องมีความรู้เรื่องภาษา ต้องส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนั้น ได้สื่อสารข้อมูลในการที่จะ ค้าขายได้กับ กลุ่มอาเซียนที่อยู่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของจังหวัดอุบลราชธานี และอีกด้านหนึ่งคือด้านการส่งเสริมด้านการศึกษานั้น ก็เตรียมความพร้อมที่จะให้เด็กนักเรียนนั้น ได้ขึ้นสู่เกี่ยวกับเรื่อง การเรียนรู้เพื่อจะให้มีการศึกษาแล้วก็นำไปสู่อาเซียนที่ดีได้
เช่นเดียวกับหน่วยงานด้านการศึกษาที่ให้ความสำคัญกับภาษาและเห็นแนวทางพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันกับจังหวัดและชุมชนด้วยการเปิดห้องศึกษาอาเซียนเพื่อให้การเตรียมความพร้อมเป็นไปอย่างรอบคอบและรอบด้าน
โรงเรียนเทศบาลสองมองจุดนี้เป็นจุดที่เราควรจะเตรียมพร้อม โดยการหนึ่ง มีการศึกษา มีการอบรม การทำหลักสูตร การเรียนรู้จากเขตพื้นที่การศึกษาสามอุบลราชธานีได้เขตพื้นที่การศึกษาเขตสี่อุบลราชธานี รวมทั้งทำความข้อตกลงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยในท้องถิ่น ในการเตรียมความพร้อมได้จะทำเป็นหลักสูตร สามารถบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนได้ทุกสาระวิชา รวมทั้ง มีการจัดเตรียมห้องอาเซียน มีการจัดเตรียมได้เชิญครูชาวต่างชาติ และครูยางถิ่นที่มีความรู้ในด้านภาษาจีนภาษาเวียดนามเป็นบางส่วนมาเป็นวิทยากรเสริมในหลักสูตรของโรงเรียนด้วย
ความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนในจังหวัดอุบลราชธานีมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการเห็นการพัฒนาและผลักดันให้อุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
นั่นก็คือ นะฮะความรู้สู่อาเซียนนะครับซึ่งเป็นที่อุบลราชธานีของเราที่พิบูลมังสาหารด้วยนะครับเอามาฝากกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีข้อความเรื่องราวเกี่ยวกับอาเซียนทุกวันจันทร์วันอังคารมาฝากกันนะครับ
ครับ ครับ